ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะได้นำข้าราชการประชาชนทุกหมู่เหล่ารวมถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันฉัตรมงคลค่ะ วันนี้ที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจกลุ่มพลังมวลชนและประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมพิธีวันฉัตรมงคลถวายราชสดุดีเพื่อแสดงความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เสริมสร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติให้เกิดความสงบสันติและสามัคคี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำผู้ร่วมพิธีทุกหมู่เหล่าร่วมถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พร้อมทั้งกล่าวถวายอศิรวาทราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลพระภิกษุสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา วันฉัตรมงคลเป็นวันที่ระลึกในการครบรอบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงรับพระบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยโดยสมบูรณ์กล่าวคือพระองค์ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติต่อจากสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่ 8 เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาอยู่ณทวีปยุโรปจนกระทั่งทรงบรรลุนิติภาวะแล้วจึงได้เสด็จนิวัตประเทศไทยและรัฐบาลไทยได้น้อมเกล้าจัดพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกถวายเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 เป็นต้นมาจบจนปัจจุบัน ทรงมุ่งมั่นในพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่ออภิบาลบำรุงสุขขจัดทุกข์แก่มวลพสกนิกรชาวไทยอันเป็นพระราชภารกิจอันหนักยิ่งตามพระบรมราชปณิธานดังปรากฏในบรมราชโองการคือเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามเหล่าพสกนิกรชาวไทยจึงได้ถือเอาวันที่ 5 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคลรำลึก